ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะยังคงอยู่กันที่การสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 71 นะ ตอนนี้ผมก็ยังคงเป็นบ้านเลเวล9นะสำหรับ ID นี้นะ ผมก็ได้ลองจัดแปลนเองดูนะครับ ก็พยายามที่จะศึกษาการจัดแปลนอยู่นะช่วงนี้นะ แต่แปลนนี้ก็อาจจะป้องกันได้ไม่ดีนะ ยังไม่ได้ test เลยนะ ผมก็ พยายามที่จะ เอา Archer Queen ข้างในหน่อยนะแล้วก็พยายาม วางแปลนให้ X-Bow มันเข้าถึงค่อนข้างยากนะ ถ้า Queen เขาไม่เจาะกำแพงเข้ามานะ มันก็จะยิงX-Bow ไม่ได้นะ ถ้าเป็นหมูมันก็จะวิ่งอ้อมนะ อ้อมอ้อม X-Bow ก็โดน X-Bow ยิงนะ แต่ว่าบ้านเก้าป้อมการป้องกันมันไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะ ก็เลยอาจจะจัดไปมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะ เดี๋ยวก็ลอง test ดูนะว่าเป็นยังไงนะ เห็นแบบนี้นะ ผมก็จัดเป็นชั่วโมงอยู่นะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะกันได้ดีไหมนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ มังกรไฟฟ้าเป็นตัวเฝ้าบ้านอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะ พยายามที่จะเอา ID บ้าน 11 นะครับ อัปเกรดลูกกระจอกนะ ให้มันเป็นเลเวล8นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา boost มันเพื่อเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกนะ ตอนนี้ผมกำลังอัปเกรดหมูอยู่เหลือ 14 ชั่วโมงนะ ก็พออัปเกรดซูเปอร์อัปเกรดลูกกระจอกเป็นเลเวล8แล้วผมสามารถมา boost เป็นซูเปอร์ลูกกระจอกได้ ผมก็จะเอามาบริจาคไว้เฝ้าบ้านนะเพื่อ test แปลนนะหรือว่าบริจาคใน war ด้วยนั่นเองนะช่วงนี้ผมก็จะใช้เหรียญวอลลีนั่นแหละมาซื้อน้ำยาวิจัยนะเอาไปลดเวลา ขวดละ1วันนะ เพราะว่าถ้า เหรียญวอลลีกนะถ้ามาซื้อน้ำยาวิจัยนะ6ขวดนะมันจะใช้เหรียญ120 เหรียญนะก็คือถ้ากองกำลังไหนที่เรา การวิจัยมันน้อยกว่า 6 วัน หรือประมาณ 5 วันหรือ 6 วันพอดีนะซื้อค้อนกับซื้อน้ำยาวิจัยก็จะมีค่าเท่ากันนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การวิจัยมันเกินกว่า 6 วัน ก็คือ 7 วันขึ้นไปนะใช้ค้อนมันจะคุ้มกว่านั่นเองนะแล้วมาดูกันนะคือ ลูกกระจอกผมนะอัปเกรดขึ้นแล้ว 7 มันจะใช้เวลาแค่ 5 วันนะ5 ก็ใช้น้ำยาวิจัย 5 ขวดนะ5คูณ20 ก็เท่ากับ 100 นะก็จะถูกกว่าที่เราจะซื้อใช้เหรียญมาซื้อค้อนนั่นเองนะค้อนมา120นะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาโจมตี War League กันหน่อยนะ เพราะว่าบ้านเลเวล9ผมออกจาก War League แล้วนะ ผมอัปเกรด King กับ Queen รัวๆนะ ก็เลยไม่ได้ war ให้เพื่อนคนอื่นเขาเข้า war แทนนะ ส่วนดีนี้ผมยังคง war อยู่นะ เดี๋ยวผมมาดูนะ หลังผมเป็นหลังที่ 4 นะ ฝั่งเขาหลังที่ 4 เป็นบ้านเลเวล13 นะแต่เป็น 13 ที่ข้ามยับเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมสูตรเมื่อวานโจมตีแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะขอเป็นรถท่อนซุงนะ ก็จะส่งให้ตัวเองแหละ เพราะว่ารถท่อนซุงใน clan ผมไม่มีนะ โอเคนะ ก็ ส่งไปนะ ซื้อด้วยเหรียญปล้นสะดม 15 เหรียญนะ เดี๋ยวมาโจมตีกันนะ โอเค หลังที่ 4 นะครับ ขอสอดแนมหน่อยนะครับ ก็จะเข้ายังไงนะ เข้าทางด้านขวา เข้าทางด้านล่างขึ้นไปแล้วกันนะ เพื่อทำลายป้อม EC ไปด้วยนะ โอเคโจมตีไปเลยนะ ก็ผมก็อาจจะโจมตีไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะเพราะช่วงนี้ไม่ได้ซ้อมจริงจังนะก็โจมตีไปนะก็เดี๋ยวถ้าอ่านพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาซ้อมจริงจังเอาทีหลังนะโอเคนะ ลงไปนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ได้อัปเกรดGrand Warden ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าช่างว่างต่อผมก็จะอัปเกรด Barbarian King กับ Archer Queen ต่อไปเลยนะช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะอัปเกรดผู้กล้าให้มันตันๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทหารเรายังไม่ค่อยพร้อมที่จะ โจมตีเต็มรูปแบบเนาะก็เลยช่วงนี้อัปเกรดผู้กล้าไปเลยละกันนะส่วนใน war เราก็เอาแค่ประมาณ 1-2 ดาวไปนะครับ ลงยาผียาม่วงไปหน่อยนะ ก็รถท่อนซุงก็ยิงไปถึง ป้อม Inferno แตกอีกป้อมหนึ่งเลยด้วยนะ ตอนนี้รถท่อนซุงเรามันแตกไปแล้วนะ ก็ลง ยาม่วงตรงนี้ กระโดดไปหน่อยนะ แช่ไปที่ป้อม Inferno นะ น้ำยาพิษผมไม่ได้ใช้เลยฮะ ก็เดี๋ยวน้ำยาแช่ขวดสุดท้ายผมจะอาจจะไว้แช่บ้านนะArcher Queen เราตายแล้วเหรอยังนะตายไปแล้วนะ Archer Queen เรานะ ก็ผมจะกด boost Barbarian King เลยแล้วกันนะ โดนกับดักทอร์นาโดนะ โอเคนะบ้านจะแตกไหมนะ ก็กองทัพเราก็เหลือเยอะอยู่นะน่าจะได้3ดาวอยู่นะเพราะว่าฝั่งซ้ายนี่มีตัวแท้ง 2-3 ตัวเลยนะ Barbarian King ก็ได้มานะก็บ้านข้ามเนาะมันก็เราโจมตีง่ายนะ โอ้เหลือป้อม Inferno อีกป้อมหนึ่งข้างล่างแฮะเป้าหมายเดียวนะแต่ว่าเราเหลือแม่มดหลายตัวนะก็จะ spawn ลูกกระจอก ไม่ใช่ลูกกระจอกนะ ลูกสมุนกระดูกออกมานะมันก็จะเป็นตัวแทงนะ Inferno มันก็จะค่อยๆ ช็อตค่อยๆยิงไปทีละตัวนะ นี่นะ ก็โอเคนะได้3ดาวมานะบ้านข้าวนะ <laughs> ก็เราไม่มี Grand Warden ด้วยนะแล้วก็สูตรนี้ผมก็ เป็นสูตรที่เน้นเอาดาว2ดาวนะครับเน้นพยายามเอา2ดาวเนาะก็ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ปลดแล้วล่ะ ID นี้นะเพราะว่ามันเหลือ ช่างอีก10ชั่วโมงจะว่างนะแล้วก็ทรัพยากรผมล้นนะผมก็อาจจะมาผลิตทหารแจกเพื่อนไปนะก็เดี๋ยวฝึกสูตรฝึกไปตามที่เราเล่นก่อนนะโอเคไม่มีบอลลูนนะผมไม่ได้ เดี๋ยวขอปั้นไว้ก่อนนะเพื่อจะมาส่งให้เพื่อนนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมไปดูบ้านอีกหลังนึงนะเป็นหลังที่ข้ามยับนะก็บ้านตึงที่สุดของ ID ผมนะตึงจัดเลยนะ <laughs> ตึงเพราะว่าข้ามยับเลยนะ <laughs> ก็ ID นี้ก็เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะทำไมผมข้ามอะไรขนาดนี้นะก็คือข้ามมาเพื่อมาปลดล็อกพวกรถเครื่องจักร รถท่อนซุงอะไรพวกนี้นะเพื่อเอามาบริจาคให้ตัวเองแหละเพื่อเอามา ซ้อมตีซ้อมอะไรนะครับ ID นี้อาจจะไม่ได้เป็น ID หลักนะเน้นเป็นบริจาคนะแต่ช่วงนี้มันอยู่ในช่วง War League นะผมก็เลยเอามาลง War League ไปด้วยเพื่อเอาเหรียญนะพอจบไปผมจะใช้เหรียญลีกในการซื้อค้อนมาอัปเกรดนะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะอัปเกรดพวกนี้นะที่มันใช้เวลาถึง10วัน11วันนะ ก็เนี่ยนะมันยังเหลือเครื่องยิงหินนะ11วัน6ชั่วโมงนะผมก็จะมาใช้เหรียญลีกนะซื้อค้อนสิ่งก่อสร้างนะใช้120เหรียญนะเอามาสร้างทีเดียวก็เสร็จเลยนะสำหรับเจ้าเครื่องยิงหิน11วันนั่นนะครับก็ลดเวลาไปได้เยอะนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาโจมตีนะ เดี๋ยวผมขอทหารหน่อยดีกว่านะก็ยังไม่ได้ขอเลยนะขอเป็น สูตรนี้แล้วกันนะ <laughs> ก็ ID นี้ผมความจุค่ายกองทัพมันค่อนข้างน้อยนะก็อาจจะขอทหารไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ วิสาทไม่มีนะก็ไม่เป็นไรบุกแค่นี้เลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าบ้านตรงหลังมันเป็น บ้าน เรียกว่าเท่าไหร่นะขอให้เจอข้ามๆแบบเมื่อกี้ก็ดีนะ ของเราเป็นหลังที่3นะหลังที่3เขาเป็นบ้านเลเวล13เหมือนกันนะเราก็13นะ เป็นแบบนี้เลยนะ ผมอยากเอาดาวให้ได้เยอะๆนะอยากให้ได้ขั้นต่ำ2ดาวนะ เดี๋ยวขอไปซ้ำบ้านเพื่อนละกันนะโอ้เป็นมีบ้านเลเวล10เขาโจมตีไม่ได้สักดาวนะ ดูหน่อยนะ <laughs> เราจะโจมตีได้ไหมเนี่ย <laughs> ทหารเราผมไม่มั่นใจเลยนะครับโอเคโจมตีไปเลยละกันนะมั่วๆซั่วๆถั่วเหลืองไปเลยนะครับ เข้าทางไหนดีนะเปิดเจาะ ด้วย ยาแผ่นดินไหวไปนะก็เดี๋ยวผมเข้าทางด้านขวาแล้วกันนะไม่มีผู้กล้าอยู่นะไม่อยากปะทะผู้กล้าโดยตรงมีบอบเล่นคิงอยู่นะสำหรับด้านขวานะ ก็เล็มไปนะ แล้วเจาะไปนะเด็กก้า วิสาตามเข้าไปฮะ พลธนูช่วยเก็บตรงนี้นะ ผู้กล้าลงไปให้เกลี้ยงนะตอนนี้ <laughs> เอาวิสาตามไปเป็นกระจุกเลยนะแล้วก็เอาเจ๊ขวานซิ่งวันคิลี่เราเข้าไปนะ เดี๋ยวบูสต์ข้างในบ้าน บูสต์ไปตรงนี้ผมอยากฮิวเพิ่มเลือดสักหน่อยฮะ บูสต์ตามเจ้าไอ้นี่ของเรานะ วันคิลี่เรานะครับโอเคเพิ่มเลือดให้เขาหน่อย <laughs> โจมตีมั่วจัดเลยนะนี่ไม่มีแผนการใดๆทั้งสิ้นนะลงทุกอย่างที่มีเข้าไปนะ เน้นมั่วนะไม่เน้นจริงจังนะ <laughs> ก็บ้านข้ามเนาะผมก็ใช้สูตรนี้เอาไว้ปล้นบ้านล้างนะก็เน้นเอาวันคิลี่เจาะเข้าไปเลยก็เจาะเข้าไปเอาทรัพยากรทั้งหมดนะครับได้3ดาวแฮะใช้ได้ใช้ได้ <laughs> โจมตีมั่วซั่วแต่ยังได้3ดาวเพราะมัน บ้านเลเวล10เนาะเป็นเรามาโจมตีบ้านเลเวลต่ำกว่าตั้ง3เลเวลนะ โอเคแจ๋วนะได้มา3ดาววันนี้เมื่อวานได้มา1ดาวก็เป็น4ดาวนะผมจะได้เหรียญลีก 40% บวกกับพื้นฐาน 20% เป็น 60% นะ ตอนนี้ผมได้มา3-4ดาวแล้วขาดอีก4ดาวนะก็เหลือวอลอีกวันหนึ่งนะคงได้เต็มที่อีกแค่3ดาวนะผมจะพยายามทำให้ได้นะ3ดาวมาซ้ำบ้านเพื่อนหน่อยก็ได้นะก็เดี๋ยวจะได้เหรียญลีกมาเกือบ100นะ โอเคนะก็ขอฝึกไปอีกหน่อยนะก็สูตรนี้ผมเอามาโจมตีบ้านล้างนะก็นี่นะ ตอนนี้ทรัพยากรผมล้นเกลี้ยงเลยนะผมก็ป้นเก็บไว้รอที่แบบว่า สิ่งก่อสร้างเรามันอัพเสร็จนะก็ตอนนี้ศาลากลางหรือบ้านนะเหลืออีก13ชั่วโมงนะผมก็จะมาอัปเกรดมันต่อเลยนะเพื่อเป็น ตอนนี้อัปเกรดขึ้น2ดาวก็อัปเกรดขึ้น3ดาวต่อไปนะพยายามจะดันให้ถึงบ้าน15เลยนะ ส่วนการโจมตีนะเพื่อนๆก็ถ้าเป็นบ้านเลเวล13นะ มาอยู่ถ้วยประมาณ 1,400 1,500 นะเจอบ้านล้างบ่อยนะนี่ก็เจอ 700,000 นะนี่นะก็บุกโจมตีเข้าไปนะถ้าจะแบบว่าจะทำแบบผมนะคือทำ ID มาสัก ID หนึ่งเป็นบ้านข้ามยับนะเพื่อเอาไว้ส่งทหารนี่นะการเงินก็โอเคนะไม่ได้อยู่ยากอะไรนะเพราะว่าเราถ้วยต่ำนะมันจะไม่ค่อยเจอบ้านเล็กมากๆมาปล้นนะมันจะเจอบ้านที่ เรียกว่าบ้านห่างกันไม่เกิน2เลเวลนะจะเจอต่ำสุดแค่บ้าน11นะที่มาปล้นเรานะมันก็เลยจะโดน loot ทรัพยากรหรือโดนปล้นทรัพยากรไปไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมขอดูนะเนี่ยโดนที600,000 700,000นะ600,000ก็เยอะนะเพราะผมน้ำดำไม่ใช่น้ำดำนะทรัพยากรผมล้นเกลี้ยงเลยนะมัน11 12ล้านนะแต่เราโจมตีมาได้ทีนึงก็เท่ากับเขามาโจมตีนะบางทีเราโจมตีไป 4-5 รอบเราเพิ่งโดนโจมตีรอบนึงนะยังไงมันก็เก็บง่ายอยู่แล้วนะสำหรับ บ้านนี้นะโอเคเดี๋ยวผมมา ที่บ้านเลเวล9กันนะโดนโจมตีหรือยังไม่รู้นะโอเคโดนโจมตีไปแล้วนะโอ้โดนไป2ดาวนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดู replay หน่อยขอไปดูบ้านเขานะน่าจะเป็นบ้านเลเวล9ป่ะบ้านเลเวล10นะแต่ว่าผู้กล้าเขาไปเลเวลน้อยนะ queen แค่เลเวล6เองนะน่าจะข้ามบ้านนะ แล้วสูตรแบบว่าสูตรมั่วนะก็น่าจะไม่ได้3ดาวเพราะว่าเขามั่วด้วยแหละมั้ง ก็ดูกันนะโจมตียังไงนะ โจมตีไปแบบนี้เลยนะ ก็ ผู้กล้าอะไรผมก็อัพด้วยแหละเนาะมันก็เลยป้องกันได้ไม่ค่อยดีนะ king queen ผมอัพหมดนะแล้วก็นี่มี X-Bow ก็อัพนะครับ นี่นะหมูป่าเขาก็มาโจมตีนะ มันก็จะไม่เข้าด้านในนะมันจะค่อยๆอ้อมสิ่งก่อสร้างตามที่ผมวางแผนไว้นะมันจะไม่เข้าไปโจมตี X-Bow นะนี่ถ้า X-Bow ทำงานก็อาจจะโจมตีมันได้สักหน่อยนะ ส่วน ทหาร clan นะเขาไม่ล่อนะมันล่อยากอยู่นะต้องผ่านป้อมปราการเข้ามานะอาจจะต้องใช้พวก queen charge เข้ามานะโอ้แต่ว่าตรงนี้นะหมูป่ามันหลุดเข้ามาได้ตัวหนึ่งฮะ น่าจะ สิ่งก่อสร้างการป้องกันผมมันห่างกันไปหรือเปล่ามันหลุดมาตัวหนึ่งนะเข้ามาถึงนี่เลยนะ ผมก็เน้น การไอ queen charge นะไม่ให้ queen มันเข้ามาโจมตีได้นะถ้ามันไม่ระเบิดกำแพงเนาะ อ๋อเขาก็โจมตีมั่วซั่วนะมันก็เลย แบบนี้นะ ก็อาจจะถ้วยต่ำนะก็อาจจะคนบางคนเขาก็เล่นไม่เก่งนะครับก็อาจจะเป็นมือใหม่หรือเปล่านะก็เลยเป็นแบบนี้นะ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้มา2ดาวนะเพราะว่าผู้กล้าผมมันอัปเกรดอยู่เนาะ โอเคนะ อย่างที่บอกนะสำหรับบ้าน9เราจัดไปยังไงมันก็การยากนะเพราะว่าสิ่งก่อสร้างการป้องกันมันค่อนข้างไม่แข็งนะครับมัน ถึงว่าจะมี X-Bow ก็เถอะแต่มันก็ยิงเบานะแค่มันยิงรัวแค่นั้นเองนะ โอเคนะก็จัดไปลองดูนะเผื่อจะ ไว้ป้องกันคนที่เขาโจมตีไม่เป็นประมาณนี้นะครับก็อย่างน้อยก็ไม่โดน3ดาวนะโดน2ดาว โอเคก็เดี๋ยวผมจะโจมตีหน่อยนะทหารแคนเราไม่ตายด้วยนะเขาไม่ได้ล่อแคนเลยนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะโจมตีบ้านเลเวล10นะครับ ก็ผมมาใช้สูตรนี้นะ เพราะว่าผมอัปเกรดผู้กล้าอยู่นะตอนนี้นะ ก็จะเป็นมังกร8ตัวนะ อาจจะผมบอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงนี้ก็เน้นปล้นน้ำดำไปนะอันนี้เป็นบ้านเลเวล9นะ ผมโจมตีบ้านเลเวล9เลยแล้วกันนะ ทรัพยากรมันเยอะมากนะ ก็ผมจะเข้ายังไงนะ จะผ่าป้อม Inferno ไม่ใช่ Inferno ป้อมพลุไปก่อนสัก2ป้อมนะ ได้แค่ป้อมเดียวแหละ แล้วก็เหลืออีกป้อมหนึ่งนะ ก็อยากผ่าให้มันโดนป้อมพลุไปด้วยนะ ไม่ใช่ป้อมพลุนะ ป้อมลมนะ ผมขอดูนะ ผมอาจจะผ่าข้างในนะ ตรงนี้นะ มันจะโดนป้อมลมด้วยนะ 1 2 3 4นะ ป้อมลมแตกไป ป้อมพลุแตกไปนะ แล้วก็ ผ่าตรงนี้ไปอีก2ขวดนะ เดี๋ยวผมจะเข้าด้านบนนะ เข้าทางด้านที่มีป้อม พลุเหลืออยู่นะ ก็มังกรไฟฟ้าผมมาช่วยยิงตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ลงบอลลูนไปฝั่งละ6นะ ฝั่งที่มีป้อมพลุนะ แล้วก็ลงน้ำยาม่วงไปนะ เพื่อบูสต์เข้าไปทำลายป้อมพลุนะครับ ความจริงมังกรผมควรที่จะมาลงมังกรไฟฟ้าผมควรที่มาลงตรงนี้เพื่อชิ่งเข้าไปโดนป้อมพลุนี้นะ ผมลงพลาดนะ นี่นะป้อมพลุมันก็แตกไป2ป้อมนะ โดนบอลลูนเราจัดการนะ แต่ถ้ามังกรไฟฟ้าถ้า ผมปกตินะ ผมจะมาลงฝั่งที่ผมผ่าป้อมพลุไว้จนมันเหลือเลือดหน่อยนึงนะ มันจะยิงชิ่งเข้าไปถึงโดนป้อมพลุไปเลยนะ ป้อมพลุก็จะแตกไปนะ แต่นี้ผม ลืมนะครับ นี่นะ มันจะชิ่งถึงหรือเปล่า น่าถึงนะ เพราะว่ามันช่องติดกัน โอเคเนี่ย มันจะแตกแบบนี้นะ ความจริงถ้าผมลงข้างล่างเนี่ย น่าจะแตกไปเร็วกว่านี้อีกนะ ก็สูตรนี้ก็โจมตีบ้าน9ได้3ดาวอยู่นะ บางรอบนะ ถ้าฟุกๆนะ อันนี้ก็น่าจะได้3ดาวมั้งนะ ก็เน้นผ่าป้อมพลุให้แตกไป1ป้อม เอาให้โดนป้อมลมด้วย แล้วอย่าเข้าสวนป้อมลมนะ เข้าหลังป้อมลมนะ ถ้าเข้าสวนป้อมลม มันจะโดนเป่าอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมังกรไฟฟ้าโดนเป่า มันก็จะไม่ได้พ่นไฟสักทีนะ ไม่ได้พ่นกระแสไฟฟ้าสักทีนะ กำลัง <laughs> อ้าปากจะพ่นก็โดนเป่าไปอีกแล้วประมาณนี้นะ ก็ เอาน้ำยาม่วงนะ ลงบูสต์ บอลลูนที่เราเตรียมมาฝั่งละ6ลำนะ เข้าไปชาร์จป้อม พลุที่มันเหลือ2ป้อมนะที่เราไม่ได้ผ่ามันเนาะ โอเค นี่ก็ได้มา3ดาวนะ เขาไม่มีทหารเฝ้าแคนนะ สูตรนี้ก็เล่นได้นะ ผมคิดว่ามังกรมันเป็นสูตรที่อาจจะดีที่สุดนะ ถ้าไม่มี ผู้กล้าหรือฮีโร่นะ เพราะว่าถ้าเป็นสูตรพื้นดินบางทีเราอาจจะผิดพลาดโดน การป้องกันเขานะ ปราสาทแคนเขาจัดการนะ ถ้าเราไม่ได้กำจัดทหารแคนเขา ได้ทันท่วงทีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอทหารไปหน่อยนะ แล้วผมบุกอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ก็ส่งเป็นมังกรไฟฟ้านะ อันนี้เพื่อนขอพอดีนะ ก็ส่งให้เพื่อนด้วยนะ โอเคนะครับ ส่งไปฮะ บอลลูนนะ วิสาดไม่มีนะ ก็ไปบุกโจมตีสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลองหาบ้าน10ดูไหม ตอนนี้น้ำดำผมก็มี130,000นะก็เก็บไว้เตรียมอัปเกรดผู้กล้าต่อไปเลยรัวๆนะผมจะพยายามดันควีนกับควีนให้มันถึงเลเวล30นะเพื่อมันจะได้โจมตีได้ดีขึ้นนะโอเคนี่เป็นบ้านเลเวล10ค่อนข้างตันนะ ผมจะโจมตีเข้าหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอดูป้อมพลุป้อมลมกับป้อมพลุ ป้อมลมก็หันทางด้านนี้นะ ผมน่าจะเข้าด้านบน อาจจะเข้าด้านข้างด้านขวาแล้วกันนะขอผ่าไปทางด้านซ้ายนะ ปึ๊บ ผ่าให้ป้อมลมมันแตกนะ ป้อมพลุแตกไปนะ ก็เดี๋ยวผมจะผ่าฝั่งนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะเอามังกรไฟฟ้าเข้าทางด้านนี้นะ อาจจะชิ่งถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูกันนะเขาวาง2ช่องนะมันไม่ชิ่งนะโอเคแต่ถ้ามันเข้าไปข้างในมันจะชิ่งแล้วนะแต่มันน่าจะโดนป้อมพลุยิงแล้วนะ โอ้โหโดนทุกอย่างนะโอเคเอาป้อมพลุแตกไปนั่นเนี่ยแบบนี้นะพอเราเหลือเลือดป้อมพลุไว้หน่อยหนึ่งนะแล้วเราชิ่งมังกรไฟฟ้ามันก็จะแตกไปนะก็เราก็ต้องเหลือป้อมพลุที่เราจะมากังวลอีกแค่2ป้อมนะก็จะลงฝั่งนี้นะ นี่มาผมไม่เข้าส่วนป้อมลมนะป้อมลมมันเป่าลงล่างนะก็3 4 5 6บอลลูนฝั่งละ6นะเพื่อเข้าไปชาร์จป้อมพลุนะวาง น้ำยาม่วงดักหน้าไปเลยนะโอเคโอ้ถึง ป้อมพลุมันป้อมลมมันก็ยังเป่าเข้ามาได้อยู่นะมันเฉียงเฉียงลงมาข้างล่างนะ รู้สึกจะ ป้อมพลุอันนี้ไม่แตกแฮะ แย่นะแบบนี้ <laughs> แย่ๆนะน่าจะได้แค่ดาวเดียวนะ เนี่ยนะพอเราเข้าสวนป้อมลมมันจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมจะไม่สวนก็เถอะมันเฉียงเฉียงนะ ความจริงผมน่าจะผ่า ป้อม ข้างล่างนี้แต่มันก็ไม่ได้นะเขาก็หันวางป้อมดีนะผมก็ต้องเลือกเข้าสักทางหนึ่งนะ ก็โอเคได้มา1ดาวนะ เพื่อนๆก็ลองโจมตีดูนะบางรอบผมมี3ดาวด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นบ้าน10ที่อาจจะไม่ตันเนาะก็ถ้าไม่ตันยังไงมันโอกาส3ดาวมีอยู่แล้วแหละ โอเคก็ฝึกต่อไปนะก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะก็ใกล้จะผู้ติดตามใกล้จะครบ1,000 คนแล้วนะก็ยังไงฝากกดติดตามกันหน่อยนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะก็แคนผม เป็นที่7อยู่นะน่าจะตกชั้นนะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ถัดไปพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงตรงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ